The Voice Presented by True Move H สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี สาม จี Plus และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้กผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี Knock Out คู่ต่อไปเป็นทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิม คุณนัทและคุณปาล์ม
I am lost. I am.
อ่ารอบเราจะร้องเพลงที่ชื่อว่า Without You ครับ
ปาล์มเป็นคนที่มีมี groove ในใจมีจังหวะบางอย่างอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าอาจจะถูกขัดอะขัดไม่ให้มันเปิดออกมามากด้วยด้วยบุคลิกเฉพาะตัวของเขา
I will never make.
ที่คิดว่าเขาเป็นนักร้องที่เน้นเรื่อง passion อยู่แล้ว แล้วก็เรื่อง dynamic นะครับเขาอยากบอกว่าให้ร้องเหมือนเครื่องบินกำลังขึ้นอะไรเงี้ยฮะก็มันไม่มีเครื่องบินที่ขึ้นไปเลยอะไรเงี้ย
ค่อยๆไถขึ้น เพื่อให้คนดูรู้สึกว่าโอ้ยนี่มันคือสามารถค่อยๆมาอย่างนี้นะเบาๆแล้วฟึบขึ้นไปข้างบนได้อย่างเงี้ยอ่ามันคือเครื่องบิน
Close your eye and think of me.
รอบ Knock Out นี้ใช้เพลงที่มีชื่อว่า You Got a Friend ครับ
นัทเป็นผู้ชายที่นิ่งมาก พี่ไม่เคยเห็นใครนิ่งได้ขนาดนี้ และพี่ไม่เคยเห็นใครที่ปล่อยของออกมาได้แบบถูกจังหวะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปได้เท่าคนคนนี้เลย
การที่จะทำอะไรให้คนดูที่อยู่ที่กำลังดูเราอยู่เนี่ยรู้สึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พี่คิมเนี่ยถนัด
And you know wherever I am.
คนแรก คุณปาล์ม
I can win, I can reign. I will never be the same without you. Without you. I am lost, I am vain. I will never be the same without you. Without you. Now I run, now I fly. I will never make it by without you. Yeah, without you. I can't rest, I can't fight. All I need is you and I. Without you.
Without you. Hey. Yeah, without you, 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 without you, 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 without you.
Knock Out กับคุณนัท
When you're down and troubled and you need some love and care, oh, nothing, not in the golden dry. Close your eye and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. Yeah, yeah, you just call out my name, and you know wherever I am, I come running to see you again, again. Don't you know when the spring, summer, fall, and all you got to do is call, and I'll be there. Yes, I will. You got a friend. Oh, you got a friend. Oh, you got a friend. Yeah, you got a friend. Oh, yeah, you got a friend.
คุณปาล์มและคุณนัทจากทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่
ขอเวลาคิดนิดนึง
ให้เวลาคิดครู่หนึ่งนะฮะโค้ชแตมครับ
เป็นเพลงที่ร้องยากทั้งสองเพลงนะครับ ของคุณปางก็เป็นเพลงที่ คุณปางทำได้ดีทำได้ถึงนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าแหม่ มันยังไม่มี ความผิดพลาดที่ที่ตั้งใจ จากอารมณ์ครับ อย่างที่คุณนัทเนี่ย ผมไม่รู้ว่านัทตั้งใจหรือเปล่าคือมันคือเขาจะมีเบนิดนิดเบนิดหน่อยแต่ว่ามันเพราะกว่าตอนไม่มีอ่ะ มันเพราะกว่าตอนไม่เพี้ยนอ่ะ ผมรู้สึกว่า ไม่รู้นัทตั้งใจหรือเปล่านะแต่ว่าเฮ้ย แตะใจเราได้มากขึ้น
โค้ชก้องล่ะคะ
ก็พูดถึงคุณปาล์มก่อนนะครับคุณปาล์มก็เอาเพลงนี้ออกมาร้องได้ฟังสนุก แล้วก็ร้องได้ดีนะครับแล้วก็มีการ entertain การใส่อารมณ์ที่ทำให้เพลงนี้ดูสนุกแล้วก็ทำได้ออกมาดีนะครับ ส่วนคุณนัทคุณ ร้องเพลงนี้ได้ เหมือนกับว่าคุณคุณร้องมันมานานอ่ะเหมือนกับว่าคุณร้องจนมันฉ่ำอยู่ในตัวเองสามารถที่จะ เล่นคำสามารถที่จะ ad-lib improvise อะไรได้ดีมากในการที่จะมาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วให้ฟังดูดีได้ขนาดนี้ถือว่าคุณสุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมคะถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วค่ะ
บางครั้งพวกเราก็ไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบ แต่มองหาความผิดพลาดที่เป็นธรรมชาติแล้วไม่น่าเกลียด รวมกันนะ ใครก็แล้วแต่ที่มี groove ซึ่ง groove แบบเนี้ยมันยาก ขอเลือกคนจาก groove และนั่นก็คือนัทค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณนัทด้วยค่ะ
คุณปาล์มลงจากเวที Knock Out ไปอย่างสมศักดิ์ศรี ยินดีกับคุณนัทด้วย
เป็นคู่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเราคือการที่แบบ ช็อตอะ เหมือนใครมาเตะปลั๊กแล้วหลุดหลุดไปเลยคือเราไม่รู้ในใจจริงๆว่ามันดีหรือไม่ดีจนกระทั่งเราได้รับคำยืนยันจากโค้ชทั้งสามคนที่เหลือ ว่ามันดีอย่างเงี้ยเหนือ แล้วบอกเอาละเว้ยเหนือก็เหนือ